เตรียมตัว ด้วยความตั้งใจ อาศัยศรัทธาความเชื่อความเลื่อมใส ในคุณพระพุทธเจ้า ในคุณพระธรรมในคุณพระสงฆ์ เพื่อจะได้น้อมนึกระลึกเป็นที่พึ่ง เพราะที่พึ่งอย่างอื่นของเราไม่มี มีพระพุทธเจ้ามีพระธรรมมีพระสงฆ์เท่านั้น เป็นที่พึ่งของเราอย่างประเสริฐ นี่หมายถึงที่พึ่งทางใจ ให้เราทั้งหลาย ควรพยายาม ให้ใจของเรา มีหลักมีที่พึ่ง มีที่อาศัย ใจของเราถ้าไม่มีที่พึ่งที่ยึดที่อาศัยแล้ว มันจะเลื่อนลอย ไม่มีหลัก ไม่มีที่หยุด จะไม่ได้รับประโยชน์จากการที่เรามีจิตใจเลย การเรามีชีวิตจิตใจเกิดขึ้นในโลกนี้ พระพุทธเจ้า พระองค์ทรงตรัสว่าอย่าให้ชีวิตล่วงล่วงไปเปล่า ไร้จากประโยชน์ เพราะชีวิตของเรานี้ อยู่ได้ด้วย ความยากความลำบาก มีภัยแวดล้อมรอบด้าน ตั้งแต่เกิด มาตามลำดับ ที่เราทั้งหลายได้พ้นจากภัย อยู่ได้มายาวนานเพียงแค่นี้ ถ้าเราไม่ทำประโยชน์ก็ยาวนานไปเปล่าๆหมดไปเปล่าๆ เราไม่ได้ทำที่พึ่งทางจิตใจของเราเลย เราทำประโยชน์แต่ส่วน สรีระร่างกาย ให้มีเนื้อมีหนัง ให้มีกำลังวังชาอยู่ได้ ถ้าเราสอดส่องพินิจพิจารณา ความสุขที่อาศัยเนื้อหนังมังสังร่างกายอันนี้ เท่าเท่าที่เราผ่านมานี่แหละ เท่าที่เรารู้นี่แหละ พระพุทธเจ้าพระองค์ทรงพบร่างกายว่า พาหุทุกข้อข้ออยังกายโย พาหุอธินาโว อายังคือกายอายังกายโยกายนี้ ท่านว่ามีทุกข์มาก ไม่ใช่เป็นเรื่องของความสุข มีโทษมาก เพราะอะไร เพราะบุคคลที่ มีจิตใจ ประกอบไปด้วยความโลภความโกรธความหลงซึ่งเป็นอกุศลมูล ก็เพราะมีรูปคือกายอันนี้ ตั้งขึ้นมา จึงมีความอยาก จึงมีความโลภ ความโกรธก็ตั้งอยู่บน ฐานอันนี้ความโกรธก็ตั้งอยู่บนฐานอันนี้ ถ้าเราไม่ได้ศึกษาธรรมคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เราทั้งหลายก็จะไม่รู้อะไรเลย สำคัญผิดรู้ผิดเข้าใจผิดดำเนินไปผิด เพราะเราได้ผิดมา มากต่อมากแล้ว นับภพนับชาติไม่ถ้วน ที่เราท่องเที่ยวอยู่ หาทางออกไม่ได้ วนเวียนอยู่ ในโลกอันนี้ ไม่มีขอบเขตสิ้นสุดไม่มีเบื้องต้นไม่มีเบื้องปลาย หมุนเวียนเป็นวัฏจักร อยู่นับร่องนับรอยไม่ถ้วน เมื่อเราทั้งหลายได้มาพบปะหนทาง อันถูกต้อง เป็นนิยานิกธรรมสามารถนำบุคคล ผู้ตั้งใจศึกษาปฏิบัติให้ออกจากทุกข์ได้แล้ว เราควรยินดีและพอใจตั้งใจศึกษาและประพฤติปฏิบัติ ด้วยความเลื่อมใสด้วยความพอใจและตั้งใจจริง ด้วยความเคารพ ถ้าเราไม่ประมาทมีความเคารพในการปฏิบัติแล้ว เราสามารถที่จะรู้ได้เห็นได้ จะสงบได้จะบริสุทธิ์ได้ เพราะมีผู้ปฏิบัติผู้รู้ผู้เห็นแล้ว เพราะมีหลักสูตรที่ให้เราเรียนเรารู้ไม่ใช่ว่าเราหลับตาคลำหาแล้วแต่จะไปเห็นเองพบเอง หลักสูตรที่จะให้เราเรียนรู้ ตามหลักที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านี้พระองค์ทรงแสดงไว้ ในสูตรต่างๆ เหมือนในธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร ถ้าสรุปใจความโดยย่อๆแล้ว ท่านก็ชี้ลงในตัวของเรานี่เอง กามสุขัลลิกานุโยค มันก็มีอยู่เต็มในตัวของเรา อัตตกิลมัฏฐานุโยคการประกอบตนให้ลำบากก็เปล่าเราก็เคยลำบากมาแล้ว ไม่ได้ประโยชน์อะไรเลย มันก็มีอยู่ในตัวของเรา การหมกมุ่นหลงไหลอยู่ในกาม ด้วยสำคัญว่ามีความสุขเราก็ผ่านมาด้วยกันทั้งนั้น ยังไม่มองเห็นฝั่งความสุขที่มั่นคงถาวรแท้จริง มีแต่หมดไปเสื่อมไปสิ้นไปไม่มีอะไรเหลือแม้แต่น้อย เราต้องดิ้นรนเพราะมันหมดไปสิ้นไปอยู่ตลอดเวลา ไม่มีอะไรเหลือความสุขประเภทนี้ องค์สมเด็จพระพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์ไม่มองเห็นว่าเป็นความสุขที่น่ายินดีน่าหลงไหล เพราะเป็นความสุขที่ทรมาน จิตใจ ได้มาด้วยการทรมานได้มาด้วยความลำบาก ได้มาด้วยความเศร้าหมองด้วยอาศัยความ พอกพูนกิเลสให้มีกำลัง ได้โดยอาศัยความโลภอาศัยความโกรธอาศัยความหลงอาศัยความ ตัณหาความทะยานอยากล้วนแต่เป็นฝักฝ่ายวัฏจักร ให้เกิดความมัวหมองเกิดความเข้าใจผิด มีอยู่ในตัวของเรายาวนานมาแล้ว เราทั้งหลายควรสนึกระลึกสอดส่อง หาช่องทาง เมื่อมีทางที่จะออกได้แล้วเราก็พยายามพิจารณา ให้เกิดปัญญา เพื่อจะได้ละปล่อยวางสิ่งเหล่านั้นได้ ตราบใดเมื่อปัญญายังไม่เกิดยังไม่รู้แจ้งเห็นจริงเราจะอยากจะหนีไปก็หนีไม่พ้นไปไม่รอด เพราะ ไม่มีปัญญา คือตาเป็นเครื่องดำเนิน ให้ถูกทางได้ ไปด้วยความมืด ไปด้วยความบอดไม่สามารถจะเดินทางไปถึงไหน เพราะฉะนั้นจะต้องอาศัยธัมโมปดีโปพระธรรมคำสอนพระพุทธเจ้า มาฝึกฝนอบรมให้จิตใจนี้ฉลาด ให้พ้นจากความ มืดความมัวหมอง เพื่อจะได้เป็นเครื่องส่องทางออกจาก อุปสรรคขัดข้อง ที่เรียกว่าทุกข์ภัยในวัฏสงสาร หลักสูตรที่พระองค์วางไว้ ทีนี้พระองค์แสดงต่ออีก ทางสายกลางมัชฌิมาปฏิปทา อริยมรรคประกอบไปด้วยองค์แปดเครื่องดำเนินให้ได้รู้อริยสัจ จะทำอันประเสริฐ สัมมาทิฏฐิก็หมายถึงจิตที่มีอยู่แล้วอบรมจิตให้มีความเห็นชอบ จิตของเราก็มีอยู่ สัมมาสังกัปโปความดำริของเราก็มีอยู่ สัมมาวาจา คำพูดของเราวาจาของเราก็พูดกันรู้เรื่อง มีอยู่ทุกๆคน สัมมากัมมันโต การกระทำทางกายเราก็สามารถที่จะทำได้มีกำลังวังชา เคลื่อนไหวทำการงานเหล่านี้ได้ได้ ดำเนินปฏิบัติได้ สัมมาอาชีโวการเลี้ยงชีพของเราก็เรามีสติปัญญาสามารถที่จะเลี้ยงในทางที่ชอบได้ สัมมาวายาโมความเพียรพยายามก็มีอยู่ สัมมาสติสัมมาสมาธิ ก็มีอยู่พร้อมทุกอย่างแต่เรายังไม่ได้ลงมือทำ ไม่ใช่เป็นสิ่งที่ทำไม่ได้ถ้าเราทำก็ทำได้ แรกทำปฏิบัติที่แรก ที่สำรวมกายมีกายก็ เราสำรวมระวังไม่ไปทำสิ่งที่เป็นโทษ เอาใช้กายนี้ให้ทำสิ่งที่เป็นประโยชน์ มาปฏิบัติแสดงความเคารพกราบไหว้ที่เราทั้งหลายปฏิบัติอยู่นี้ เมื่อปฏิบัติไปปฏิบัติไปมันก็ค่อยชำนาญค่อยฉลาดขึ้น ค่อยเข้าใจ ยิ่งความฉลาด จากการประสบการณ์จากการกระทำจากการฝึกฝนเป็นความฉลาดที่แน่นอนและมั่นคงที่ปรากฏขึ้นจากการกระทำของเราเอง เราเชื่อ ในการฝึกฝนของเราเอง ได้แค่ไหนเพียงไรเราก็รับรอง ที่เราฝึกได้ ถ้าเราไม่ฝึกแล้วใครเล่าจะมาฝึกตัวเรา ไม่มีใครเลยจะไปฝึกเราได้นอกจากเราฝึกเอง อาศัยธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า องค์สมเด็จพระศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า เราตถาคตเพียงแต่ชี้บอกหนทางเท่านั้น การเดินไปให้ถึงจุดหมายปลายทางเป็นหน้าที่ของท่านทั้งหลายจะต้องดำเนิน จะต้องใช้กำลังของท่านเอง เพราะฉะนั้นแสดงว่าเราต้องฝึกเราเองปฏิบัติตัวของเราเอง ช่วยตัวเราเองให้ความรู้ความฉลาดสามารถมีขึ้นในตัวของเราเอง ที่เราไปไม่ได้เพราะอะไรเราแบกภาระอันหนัก มันไปไม่รอดติดรูปติดเสียงติดกลิ่นติดรสติด โผฏฐัพพะ ที่มีอยู่ในที่นี้ หาหนทางออกไม่ได้ ถึงแม้ว่าสิ่งเหล่านี้ จะเป็นของที่เปลี่ยนแปลงจะต้องดิ้นรนหาอยู่ตลอดเวลาแต่เราก็ยังหาทางออกไม่ได้ก็จำเป็นจะต้อง อาศัยสิ่งเหล่านี้ไว้ก่อน ถ้าหากจิตดวงนี้ มีช่องทาง ได้สัมผัสความสุขละเอียดประณีตกว่านี้มีหนทางดีกว่านี้ จิตดวงนี้ไม่อยู่เลย จะต้องออกสลัดออกแน่นอน เพราะฉะนั้นควรอบรมจิตให้ฉลาด ให้เห็นคุณเห็นโทษ ในสิ่งที่เป็นโทษ ตามความเป็นจริง ให้เห็นคุณประโยชน์ ในสิ่งที่เป็นประโยชน์ตามความเป็นจริง เรียกว่าปัญญาความรอบรู้ในกองสังขาร ที่มันสร้างขึ้นสังขารส่วนไหน เป็นอนิจจังไม่เที่ยงมันก็แสดงออกไม่เที่ยงให้เราเห็นอยู่ตลอดเวลา แต่เพียงเราขาดกำลังคือสติ ของเราไม่ต่อเนื่องกัน ขาดกำลัง คือสมาธิจิตของเรายังตั้งมั่นไม่พอ ขาดกำลัง คือปัญญาความสอดส่องวิจัยวิจารณ์ของเรายังไม่ทั่วถึงยังไม่เพียงพอ ถ้าหากเราทั้งหลายมาตั้งสติ ศึกษา ตามหลักสูตรที่พระองค์ทรงแสดงไว้ ในมัชฌิมาปฏิปทา หนทางสายกลาง รวบรัดย่อเข้ามาก็คือศีลสมาธิปัญญา รวมรัดเข้ามาอีกคือ จิตดวงเดียว สมถภาวนาวิปัสสนาภาวนาในจิต ถ้าเราทั้งหลายรวบรวมกำลัง คือสติสมาธิปัญญา อยู่ในจิตให้จิตของเรามีพลัง ผลักดันกิเลสทั้งหลายไม่ให้ก่อกวนจิตเป็นอิสระสงบสะอาดเมื่อไหร่แล้ว เมื่อนั้นจิตจะเบื่อหน่าย จะคลายออกซึ่งขันธ์ ที่เคยอยู่ เพราะเหตุใดเพราะมารู้ตัว ว่าเราหลง เราเข้าใจผิดเราสำคัญผิดเราถือผิด กลายเป็นสัมมาทิฏฐิความเห็นชอบถูกต้องขึ้นมา เพราะฉะนั้นทางออกจากทุกข์มีอยู่แต่เราไม่ได้เดินดำเนินให้ถูกต้องไม่ได้เอาใจใส่ ถึงรู้แล้วแต่เราไม่ได้ทำให้สมเหตุสมผลพอที่จะรู้ได้พร้อมที่จะรู้พร้อมที่จะสงบพร้อมที่สะอาดบริสุทธิ์ เราทำสักแต่ว่าทำหรือศึกษาจากสักแต่ว่าศึกษา เลยกลายเป็น ให้ลำบากเปล่าๆไม่ได้ผลเกิดขึ้น ท่านว่ากรรมอันใดที่ย่อหย่อนและละหลวม ย่อมไม่มีประโยชน์ ย่อมมีโทษเหมือนกับจับ จับ หญ้าคาไม่มั่นแล้วดึงมาย่อมบาดมือ สมณธรรมที่เราไม่ทำจริงจัง ให้เห็นจริงเห็นจังเกิดความเบื่อหน่ายเข้าใจผิด ว่าปฏิบัติก็ปฏิบัติแล้วภาวนาก็ภาวนาแล้วรักษาศีลก็รักษาแล้ว ไม่เห็นมีอะไรเกิดขึ้น ไม่เห็นได้อะไร ก็เลยเหินห่างจากการปฏิบัติทอดทิ้ง นี่ เลยแทนที่จะมีความเห็นชอบกลับมีความเห็นผิด เพราะเราไม่ได้ทำให้จริงไม่เห็นประโยชน์ เพราะฉะนั้นขอให้เราทั้งหลายจะทำอะไรให้มีสัจจะ จะพูดอะไรให้มีสัจจะ คิดอะไรก็ต้องระมัดระวัง กายก็ดีวาจาก็ดีจิตใจก็ดีชื่อว่าเป็นผู้ปฏิบัติ ธรรมานุธรรมปฏิปันโนผู้ปฏิบัติตาม ธรรมสมควรแก่ธรรม ชื่อว่าเป็นผู้ปฏิบัติชอบ ผู้ปฏิบัติธรรมสมควรแก่ธรรม ผู้ปฏิบัติชอบยิ่งชื่อว่าเป็นผู้ปฏิบัติ อุปถัมภ์อุปถากเคารพต่อองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เพราะพระพุทธเจ้าพระองค์ก็เคารพต่อพระธรรม ถ้าหากเราทั้งหลายเป็นผู้ปฏิบัติ ในธรรมที่พระองค์ทรงรักทรงได้มาโดยการเสียสละเอาชีวิตเป็นเดิมพันจึงได้เกิดขึ้น ถ้าเห็นสาวกองค์ใดเสียสละทุ่มเทเคารพต่อธรรมจริงๆพระองค์จะดีใจแค่ไหนเพียงไร ที่เห็นเราทั้งหลายปฏิบัติที่ถูกต้อง เหมือนกับอาจารย์เห็นลูกศิษย์เห็นมีความเพียรพยายามอยู่ในโอวาทตั้งใจปฏิบัติดี จนสามารถรู้ทั่วถึงธรรมในการปฏิบัติ หรือพ่อแม่เห็นลูกอยู่ในโอวาทประพฤติปฏิบัติดี ได้ผลปรากฏตามเป้าหมายที่พ่อแม่ตั้งใจไว้จะล่องย่อมมีความยินดี และทนุถนอมรักใคร่บุตร ของเรา ด้วยความปลื้มใจ เพราะความได้ดี เป็นผู้ปฏิบัติดีของเขา องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ดี พระองค์ทรง ประทานธรรมคำสั่งสอนที่พระองค์ได้ ปฏิบัติมา อบรมมา สั่งสมบารมีมา สละทุกสิ่งทุกอย่าง เอาความสุขเอาชีวิตเอาสรีระร่างกายเป็นเดิมพัน กว่าจะได้มากว่าจะได้รู้ธรรมเห็นธรรมไม่ใช่ได้โดยง่ายๆ เราทั้งหลายเกิดมาได้ยินได้ฟังโดยไม่ต้องเสียสละโดยไม่ต้องดิ้นรนก็ได้ยินได้ฟัง เราเห็นว่าได้มาโดยง่ายๆก็เลยไม่แปลกใจ ไม่สลดสังเวชใจไม่ สะกิดใจไม่เป็นของแปลกเราฟังเมื่อเมื่อไหร่ก็ได้ปฏิบัติเมื่อไหร่ก็ได้ ก็เลยปล่อยให้กาลเวลาหมดไปเพลิดเพลินไป แต่ผู้รู้ทั้งหลายพินิจพิจารณาสอดส่องเห็นความเท็จความจริงในข้อนี้แล้ว พระธรรมที่จะปรากฏเกิดขึ้นได้ในโลกไม่ใช่เกิดขึ้นได้ทุกสมัยทุกกาลทุกเวลาหรือทุกสถานที่หรือทุกบุคคล เกิดขึ้นได้โดยยากอย่างยิ่ง เพราะฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นได้โดยยากเมื่อมีขึ้นอย่างนี้แล้วเราทั้งหลาย แต่ควรทนุถนอมควรศึกษาควรได้มาเป็นสมบัติของเราอันสิ่งที่หายาก เพราะสิ่งที่หายากนั้นมีคุณค่าอันสูง มีประโยชน์มหาศาลแก่เราทั้งหลาย เราควรตั้งใจปฏิบัติโดยความเคารพโดยความตั้งใจ อย่าสักแต่ว่าทำ เพราะเครื่องมือการปฏิบัติก็มีสมบูรณ์บริบูรณ์แล้วเนี่ยเราพร้อมที่จะทำได้ตลอดเวลา ทั้งกลางวันกลางคืนยืนเดินนั่งนอน เราทั้งหลายอย่าเป็นผู้มีความประมาท ถ้าเราเป็นผู้ประมาทปล่อยอารมณ์อยู่เราจะเสียใจภายหลัง เราจะไม่มีหนทางที่จะออกจากทุกข์ได้เลย เพราะผู้ที่จะออกจากทุกข์ได้จะต้องอาศัยความเพียร ที่พระองค์ทรงตรัสวิริเยนะดุกมเจติ ก็จะพ้นจากทุกข์ได้ด้วยความเพียรเท่านั้น ไม่มีใครเลยนั่งนั่งนอนนอนกินอยู่อิ่มท้องแล้วก็พ้นจากทุกข์ มีแต่ประกอบความเพียรพยายาม แม้แต่พระองค์ยังทรงไปชนอยู่อริยสาวกทั้งหลาย เมื่อปรมียังอ่อนยังไม่แก่กล้าไม่ได้สำเร็จง่ายเหมือนกับองค์อื่นๆท่านผู้มีแก่กล้าท่านก็สำเร็จได้ด้วยความเพียรด้วยความพยายามด้วยความอดทน ด้วยความให้ต่อเนื่องตามลำดับ จึงได้บรรลุจึงได้สำเร็จ ถ้าคนที่ไม่ทำให้ต่อเนื่อง ด้วยความเพียรพยายามอดทนแล้ว ก็ตกอยู่ในสภาพ พรรคพวกแห่งพญามารจูงไป ลากไป ท่องเที่ยวอยู่ในภพน้อยภพใหญ่ไม่มีที่สิ้นสุด เลยไปเป็นบริษัทบริวารของพญามาร ไม่ได้เป็นบริษัทของพระพุทธเจ้า เราทั้งหลายควรสละมารเสียมาเป็นบริษัทของพระพุทธเจ้า มารคืออะไรอยู่ที่ไหน ท่านว่ามารห้า ขันธมาร รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ ถ้าเราตกใต้อำนาจกลัวแต่ขันธ์อันนี้ลำบาก กลัวแต่ขันธ์อันนี้ชำรุดทรุดโทรมกลัวแต่ขันธ์อันนี้กระทบกระเทือนแล้วนั่นถูกมารจูงไปแล้ว กิเลสมารอารมณ์ที่เราหลง ขันธ์อันนี้ ไม่รู้ความจริงจิตใจที่เศร้าหมองอันนี้ เราไปด้วย ความอยากด้วยอกุศลกรรม ธรรมทั้งหลาย เป็นมารทั้งนั้น ไม่ใช่อยู่ที่อื่นไกล สิ่งใดที่ทำจิตใจเศร้าหมองกิเลสพันห้า ล้วนเป็นมารทั้งนั้น เพราะเหตุนั้นเราทั้งหลายควรระมัดระวัง ให้พ้นจาก บ่วงแห่งมารเหล่านี้ให้มันได้ โดยฐานะเราที่เป็นลูกศิษย์ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าและเป็นผู้พุทธบริษัทของพระองค์พระองค์มอบอาวุธอัน ทันสมัยให้เราสามารถจะเอาชนะได้เราควรใช้ ฝึกเพลงอาวุธใช้ให้ดี เพื่อจะได้ ชนะศัตรูคือมาร ไม่ให้ร่างฐานความสุขของเราความสงบของเรา ให้จิตใจของเรามีความแช่มชื้นเยือกเย็น ตามองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เพราะฉะนั้นเมื่อได้ยินได้ฟังแล้วพยายามสอดส่องพินิจพิจารณาปฏิบัติตาม ต่อจากนี้ไปตั้งใจนั่งต่อไปอีกสมควรแก่เวลาแล้วจึงค่อย